สวัสดีครับแฟนรายการครับขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง YouTube ชีพธรรม คำวิเศษณ์นะครับประจำวันเสาร์ที่ 5 ธันวาคม 2563 ครับวันนี้เป็น วันชาติแล้วก็วันพ่อแห่งชาตินะครับ 5 ธันวาคม 2563 ครับ วันนี้หนังสือพิมพ์ ข่าวสดฉบับวันนี้นะครับ ให้เกียรติ ลงข่าว ซึ่งเป็นคอลัมน์ดังมากนะครับข่าวทะลุคนของผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.อานนท์ ศักดิ์วรวิชญ์ครับวันนี้เป็นข่าวในหน้า 6 ของข่าวสดครับไม่ธรรมดาเลยครับ ไปติดตามครับแนะนำประวัติท่าน อาจารย์ อานนท์ ศักดิ์วรวิชญ์นะครับ ในคอลัมน์ข่าวทะลุคน อานนท์ ศักดิ์วรวิชญ์แนะนำแก้ผ้าไปโรงเรียนนะครับ ข่าวสดเขียนว่า มองบนกันเป็นแถว กับคำแดกดันจิกเด็ก แก้ผ้า ไปโรงเรียนเถิดลูก ยิ่งประโยคนี้ได้มาจากคนได้ชื่อเป็นถึง ครูบาอาจารย์ผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดร.อานนท์ ศักดิ์วรวิชญ์ที่โพสต์ Facebook ตอบโต้กลุ่มนักเรียนเลว กรณีนัด หมายแต่งไพรเวทไปโรงเรียน ประท้วง เรียกร้องเสรีภาพ เลย งาน เข้าทัวร์ลงทัวร์ลงนะครับทัวร์ลงก็ <coughs> เป็นศัพท์ใหม่นะฮะแฟนรายการ โดนถล่มอ่ะพูดง่ายๆคือโดนถล่ม โดยนักสิทธิมนุษยชนและองค์กรเด็กฟาดกลับแบบไม่ไว้หน้า เปรยความคิดล่อนจ้อนสะท้อนธาตุแท้ ออกมา อาจารย์คณะสถิติประยุกต์สถาบันบัณฑิตพัฒนาบริหารศาสตร์นิด้า ด็อกเตอร์ด้าน Psychometrics and Quantitative Psychology มหาวิทยาลัยฟอร์ตแฮม สหรัฐอเมริกาปี 61 ครับผอ.นิด้าโพล เป็นเพียง 14 วัน ก็ไขก๊อก หลังจากนิด้าระงับ เผยแพร่สำรวจความคิดเห็นเรื่องนาฬิกาหรู ที่ยืมเพื่อนเป็นเรื่องบิดเบือนหรือเรื่องจริงนะครับ เคยขึ้นเวทีกปปส.ร่วมเป่านกหวีดชัตดาวน์ประเทศ อ้างโค่นล้ม ระบอบทักษิณ นักวิชาการเสื้อเหลืองใช้สื่อโซเชียล แสดงความเห็นและมุมมองต่อประเด็นการเมืองและสังคมอาทิ ความเหมือนต่างคณะราษฎร 25 กับ 2563 แล้วก็เรื่องอื่นนะครับ เมื่อเร็วๆนี้ ให้ข่าวแกนนำม็อบราษฎร เตรียมลี้ภัยไปสหรัฐอเมริกา ก่อนที่สถานทูตสหรัฐประจำประเทศไทยจะปฏิเสธทันควัน พร้อมระบุชัด fake news นี่ครับวันนี้คอลัมน์ข่าวทะลุคนนะครับ ถ้าใครไม่ดังจริงนะครับ จะไม่ได้ลงคอลัมน์นี้นะครับคอลัมน์นี้สำหรับคนดังเท่านั้น ที่ข่าวสดนำมาลงนะครับ ก็ วันนี้ข่าวทะลุคน ทำให้อาจารย์อานนท์ ศักดิ์วรวิชญ์ แนะนำแก้ผ้าไปโรงเรียนติดทำเนียบ คนดังของประเทศไทยไปแล้วครับ ก็ผมเชื่อว่าหลายคนก็กำลังรอดีเบตอยู่นะครับระหว่าง ทนายอานนท์นำพา กับผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดร.อานนท์ ศักดิ์วรวิชญ์ ว่าจะไปเวทีไหนดีนะครับโอ้โหรับรองใครเป็นโปรโมเตอร์จัดนี่ สนุกแน่นอนเรียกเรตติ้งนะครับ แหมผมก็รอชมอยู่นะครับ ขอบคุณแฟนรายการทุกท่านที่ตามช่อง YouTube ชีพธรรม คำวิเศษณ์นะครับแล้วก็ ฝากขอบคุณข่าวสดนะครับฝากกดติดตามกดกระดิ่งและกดทั้งหมดและฝากแชร์คลิปนี้ออกไป ให้กับ ผู้ชมทุกท่านนะครับเผื่อใครสนใจที่อยากแชร์นะครับใน Facebook Group ใน LINE ของท่านหรือว่าใน Twitter นะครับขอบคุณทุกท่านนะครับสวัสดีครับ